ข้อ สี่สิบเก้า ครับ การแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิดจะรุนแรงที่สุดในกรณีใดต่อไปนี้ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั้นเป็นผู้บริโภคเนื้อสัตว์เหมือนกัน สอง สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั้นเป็นผู้บริโภคลำดับเดียวกันในโซ่อาหาร สาม มีผู้ล่าคอยจำกัดจำนวนประชากรสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั้นอยู่ตลอดเวลา และ สี่ สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั้นต้องการปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิตเหมือนกัน โจทย์พูดถึงการแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสองสปีชีส์นะครับ สิ่งมีชีวิตสองชนิด การแข่งแย่งแข่งขันเนี่ยจะเกิดเมื่อ ทรัพยากร ที่จำเป็น ต่อการดำรงชีวิต ขาดแคลนนะครับ ซึ่งการที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดจะมาแข่งแย่งแข่งขันกันเนี่ยครับ ก็เป็นเพราะว่าทรัพยากรนั้นใช้ร่วมกัน และมีอยู่อย่างจำกัดนั่นเองนะครับ ข้อนี้ครับ ถ้าดูตัวเลขที่หนึ่ง ตัวเลขที่หนึ่งบอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั้นเป็นผู้บริโภคเนื้อสัตว์เหมือนกัน คำว่าบริโภคเนื้อสัตว์เนี่ยครับ สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งอาจจะบริโภค กวาง ม้า ช้าง นะครับ แต่สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งอาจจะบริโภคแมลง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ จะพบว่า ถึงจะบริโภคเนื้อสัตว์เหมือนกัน แต่เป็นเนื้อสัตว์คนละชนิดกัน ก็จะไม่มาแข่งแย่งแข่งขันกันเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงยังไม่ใช่นะครับ ตัวเลือกสองครับ สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดเป็นผู้บริโภคลำดับเดียวกันในโซ่อาหาร สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าผมมีพืชนะครับ แล้วก็มี แมลง มีหนู มีกบ นะครับ ซึ่งพวกนี้เป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะครับ สมมุติมีผู้บริโภคลำดับที่สอง เป็นงู กับเหยี่ยว นะครับ แล้วสมมุติให้ งูกินแต่ แมลงกับหนู ส่วนเหยี่ยวกินแต่กบ สมมุตินะครับว่าเป็นอย่างนี้ จะพบว่างูกับเหยี่ยวเนี่ยเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง เหมือนกันนะครับ แต่ งูมันกินแค่แมลงกับหนู เหยี่ยวมันกินแค่กบ มันไม่ได้มาแข่งแย่งแข่งขันกันนะครับ มันไม่ต้องแย่งกัน เพราะมันกินของคนละอย่างกัน ดังนั้นการที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดนั้นเป็นผู้บริโภคลำดับเดียวกันในห่วงโซ่อาหาร จึงไม่ได้ยืนยันนะครับว่า ต้องมีการแข่งแย่งแข่งขันทรัพยากรกัน จึงยังไม่ใช่ข้อสองครับ ดูตัวเลือกต่อไปตัวเลือกที่สาม บอกว่า มีผู้ล่าคอยจำกัดจำนวนประชากรสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั้นอยู่ตลอดเวลา ข้อนี้นะครับในเมื่อมีผู้ล่ามาคอยลดจำนวนสิ่งมีชีวิตสองชนิดนั้น การแข่งแย่งแข่งขันกัน จะเกิดหรือไม่ ยังบอกไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าถ้าสมมุติว่า สิ่งมีชีวิตสองชนิดนั้น ไม่ได้ใช้ทรัพยากรร่วมกันตัวอย่างเหมือนอย่างข้อหนึ่งข้อสองที่ยกมาค้านครับ การแข่งแย่งแข่งขันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่า สองชนิดนั้น ใช้ทรัพยากรร่วมกัน แต่มีผู้ล่าคอยจำกัดจำนวนประชากร การแข่งแย่งแข่งขันก็จะค่อยๆลดความรุนแรงลง เนื่องจากว่ามีจำนวนประชากรที่มาแข่งแย่งแข่งขันน้อยลงนั่นเองครับ ข้อนี้จึงตอบข้อสี่ครับ ข้อสี่ครับบอกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนั้นต้องการปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิตเหมือนกัน ข้อนี้ตรงเป๊ะเลยครับ ก็คือว่าเมื่อต้องการสิ่งปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิตเหมือนกัน ก็ต้องแย่งกัน นะครับ ดังนั้นข้อสี่จึงทำให้เกิดการแข่งแย่งแข่งขันระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิดนั่นเองครับ